สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับสภาพงามๆเลยนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้ปี 2004 นะครับรถพร้อมใช้มากๆนะครับสีสวยเต็มลำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ Nissan Sunny Neo ปี 2004 ครับเครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับใครกำลังหารถใช้งานแล้วครับราคาสภาพแจ่มๆแบบนี้มีมาชมมีมาเลือกเลยนะครับ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท Nissan Sunny Neo นะครับมือเดียวป้ายแดงปี 2004 ไมล์ประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี 2004 ถึงตอนนี้ดูแลสภาพมาดีมากๆใช้น้อยเลยครับใครที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยไปได้แน่นอนนะครับฝนตกแดดออกไปได้เลยครับรถสวยสมบูรณ์นะครับชมเช็คทดลองขับนะครับรถอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ขอรูปได้ขอคลิปได้เลยนะครับ 69,000 บาทนะครับรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับปี 2004 เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับเป็นเบนซินนะครับภายในสวยนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับภายในสภาพนี้เลยนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่มาชมได้เช็คได้รถสวยสะอาดเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกนะครับคันนี้ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทรถสวยๆอะไหล่หาง่ายครับรุ่นนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถราคาหลักหมื่นนะครับเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพมาชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับสวยๆเลยนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับดูแลสภาพมาดีมากๆใครกำลังหารถใช้งานนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊ส 69,000 บาท Nissan Sunny Neo ทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะครับเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกเลยนะครับกับราคา 69,000 บาทคันนี้สภาพสวย1ใน100นะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงใหม่แท้ๆ 200,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับชมเช็คทดลองขับรถอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับรายได้ติดต่อได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ 69,000 บาทรถสวยสภาพเน้นนะครับอำนวยความสะดวกซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จ่ายตลาดซื้อให้น้องๆขับไปมหาลัยเดินทางสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอดแอร์เย็นระบบไฟครบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ภาษีไม่ขาดเอกสารครบรับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทยนะครับรับประกันการโอนชมได้เช็คได้นะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับเอกสารครบแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับสีสวยสีบอลทองงามๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ถูกใจนะครับเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามมาชมมาเช็คทดลองขับได้เลยครับกับ Nissan Sunny Neo เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนปี 2004 นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้เลยครับ